จบม.ต้นแล้วเรียนต่อที่ไหนดีนะ ที่นี่เลย วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเทียบเท่า และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า และผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ แผนวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูผู้มากด้วยความรู้ ความสามารถในด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วย ครูมาลีแผงดี หัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ครูมันธนาจันทวงศ์ ครูจงจักรดวงจันทร์ ครูคัมภูวิกาตริยะ ครูปาริดาแก้วสุริวงศ์ ครูสุทธินันท์ดีวัน ครูกุลวัฒน์พิรมราช และครูวงศธรฉัตรวิโรจน์ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมุ่งพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี เรียนรู้ทักษะพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ การสร้างเว็บไซต์ การใช้โปรแกรมฐานข้อมูล การเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ การออกแบบสื่อ และตัดต่อวิดีโอได้ด้วยตนเอง เรียนจบแล้วทำอาชีพอะไร อาชีพในสายงาน งานด้านเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์ ผู้ออกแบบและวิเคราะห์ระบบ ผู้ออกแบบดูแลระบบคอมพิวเตอร์ ผู้เขียนโปรแกรม ผู้ออกแบบสร้างและบำรุงรักษาฐานข้อมูล ผู้ออกแบบงานกราฟิก ผู้ให้คำปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์ ผู้ประกอบธุรกิจด้านคอมพิวเตอร์
สามารถสอบถามรายละเอียดการสมัครเพิ่มเติมได้ที่ 056 711 455 ต่อ 217 หรือติดต่อสอบถามผ่านทาง Facebook เพจแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์